วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิห้าคน พระราชทานรางวัลศาสตราจารย์เกียรติคุณ รางวัลพระธาตุพนมทองคำ รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น รางวัลสีมอดินแดง ประเภทบุคลากรตำแหน่งวิชาการ และประเภททั่วไป วิชาชีพเฉพาะหรือเชี่ยวชาญเฉพาะ รางวัลศรีกาลพฤกษ์สำหรับนักศึกษา รวมทั้งรางวัลกาลพฤกษ์ทองคำ ประเภทบุคคลและนิติบุคคล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม หก คน พร้อมกับพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย รวม สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง คน ในจำนวนนี้เป็นพระภิกษุสามรูป และบัณฑิตพิเศษสองคน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ความสำเร็จของบัณฑิตทั้งหลายในวันนี้ย่อมเป็นที่ปรารถนาและรอคอยของทุกคน ไม่เพียงแต่บัณฑิตเองเท่านั้น หากยังรวมถึงครอบครัว ครูบาอาจารย์ และผู้ที่มีความรักความปรารถนาดีต่อบัณฑิตด้วย ความสำเร็จดังกล่าวเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ภาคภูมิใจได้เต็มที่ และเชื่อว่าทุกคนคงปรารถนาที่จะเห็นบัณฑิตได้รับความสำเร็จที่สูงขึ้นไปอีก บัณฑิตเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้ว ก็ย่อมมุ่งหวังความสำเร็จในชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า จึงขอให้ทุกคนตั้งใจพยายามนำความสำเร็จทางการศึกษาทั้งนี้ไปใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างความสำเร็จในชีวิต โดยนำความรู้ความสามารถและคุณสมบัติทั้งปวงของความเป็นบัณฑิตไปใช้ประกอบอาชีพการงาน สร้างสรรค์ประโยชน์และความสุขความเจริญ แก่ตนเอง แก่ครอบครัว แก่สังคม และแก่ประเทศชาติ ถ้าทำได้บัณฑิตก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง สมดังที่ตนมุ่งหวังตั้งใจ และทุกคนทุกฝ่ายปรารภปรารถนา